บอส บอส
ครับเจ๊
เอารถลูกค้าไปขับเช็คให้หน่อยดิ
ครับ
ขอโทษนะคะช่าง คือว่าฉันเอารถมาซ่อมอ่ะแล้วลืมบอกให้เพื่อนมารับ แถวนี้พอจะมีวินไหมคะ ฉันเรียกรถในแก๊ปแล้วไม่มีใครกดรับเลยค่ะ
อ๋อ คือผมไม่ใช่ช่าง พอดีผมเป็นเพื่อนเจ้าของอู่อ่ะแต่ที่เห็นผมใส่ชุดแบบนี้เพราะว่าผมชอบแต่งรถไงก็เลยมาแต่งเองเลย แต่เวลาแบบเนี้ย แถวนี้รถไม่ค่อยมีหรอกคุณ เอางี้ไหม เดี๋ยวผมไปส่งคุณก็ได้
เออ
อ๋อ นี่ไงรถผมอ่ะ <laughs>
มันจะดีเหรอคะ
โอ้ยดีสิครับ
งั้นฉันรบกวนหน่อยละกัน
ไม่รบกวนอะไรเลยครับงั้นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ ผมชื่อบอสนะ
ฉันชื่อตั๊กค่ะ
อ๋อ เชิญครับ
เฮ้ยบอสมึงนี่กล้านะเว้ยกล้าเอารถลูกค้าไปรับสาวด้วยฮะ
ก็กูไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ ก็เจ๊บอกให้กูรถไปเช็คแล้วบอกข้างๆมันว่างกูเลยพาเข้าไปอ่ะทำไม รถคันนั้นแพงเหรอ
โอ้ยแพงดีวะเป็นล้านเลยนะเว้ย
จริงเหรอ
เออ
งั้นกูขอยืมเจ๊ไปเช็คอีกวันดีกว่าวะ
มึงหยุดเลยมึงหยุดเลยพอเลยมึงคิดว่ามึงแกล้งรวยแล้วมึงจะรวยจริงเหรอวะเขาว่าดอกฟ้านะเว้ยส่วนมึงมันหมาหน้าเซเว่น หัดเจียมตัวบ้างดิวะ
ทำไงได้วะ ต้นทุนชีวิตคนเราไม่เหมือนกันเนี่ย ถ้ากูไม่ใช้แผนนี้กูจะมีโอกาสไปกินข้าวเขาปะล่ะ งั้นกูขอครั้งสุดท้ายแล้วกัน
สุดยอดเลยมึงเนี่ย
เออ มีสัก3,000ป่ะกูยืมหน่อยดิ
3,000 อะไรวะกูไม่มีหรอกกูไม่ได้กดเงินมาโอ้ไม่มีเงินสดเลยเนี่ย
อุ๊ยในนี้มืดจัง
ลืมไปเลยว่ากูเพิ่งกดเงินมา3,000ใช่ปะ
อืม
เอาไป 3,000
เออ
เงียบไว้นะมึงอะฮะ เฮ้ย มึงจำไว้นะเว้ยถ้าวันไหนเขารู้ความจริงว่ามึงเป็นแค่ช่างซ่อมรถอะเขาทิ้งมึงแน่
แหละกูไม่สนหรอกเว้ย
จริงๆเลยเนี่ย
คุณตั๊กอยากกินอะไรสั่งได้เต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
จริงเหรอ แล้วถ้าฉันอยากจะกินของแพงๆเนี่ย ฉันสั่งได้เลยปะ
อ๋อได้สิครับ เต็มที่เลยครับ
งั้นไม่เกรงใจแล้วนะ
ครับ
ฉันเอาเป็น banana golden หนึ่งค่ะ แล้วก็ bunny lemon หนึ่ง แล้วก็ฝอยทองพรีเมียมเค้กหนึ่งค่ะ เอาเป็นชามะนาวด้วยนะคะ รอสักครู่นะคะ
<laughs> กินจุเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่คุณมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
คือว่าฉันจะเปิดร้านคาเฟ่อะแต่ว่าช่างออกแบบเขารับเงินฉันไปแล้ว เขาก็ทิ้งงานเลย
อ้าวแล้วคุณแจ้งความยังอ่ะ
ฉันแจ้งแล้ว แต่ว่านั่นมันไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่ตอนเนี้ยฉันไม่กล้าจ้างงานผ่านออนไลน์อีกแล้วอะ เฮ้ย แต่ฉันจำได้นะ ครั้งก่อนนายเคยบอกฉันนี่ว่านายเรียนจบออกแบบมาไม่ใช่หรอ งั้นนายช่วยฉันหน่อยได้ปะ
อ๋อ ได้สิ ผมจัดการให้ได้อยู่แล้ว
จริงเหรอฉันว่าแล้วว่านายอ่ะต้องช่วยฉันแน่ๆ ขอโทษนะ พอดีว่าฉันดีใจเกินไปหน่อย
ไม่เป็นไร กอดอีกก็ได้
ฉันเกรงใจอ่ะ ฉันกลับบ้านก่อนนะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมอัปเดตงานให้นะ
บาย
เฮ้ยบอส มึงเป็นอะไรวะ ถ้ามึงไม่กินกูกินนะเว้ย
เฮ้ย หยุดเลย เอ้ยไฟ
หึ
ช่วยอะไรกูหน่อยดิ
อะไรวะ
มึงรู้จักคนที่ออกแบบเก่งๆป่ะ มีความน่าเชื่อถือไม่เทงานไม่เบี้ยวงานลูกค้าอะไรเงี้ยพอจะรู้จักไหม
มึงก็ไปหาในแอป fastwork ดิวะ
fastwork อะไรวะ
นี่มึงไปอยู่ไหนมาเนี่ยไม่รู้จักแอปนี้ เนี่ยมึงฟังนะเว้ย แอปเนี้ยรวมฟรีแลนซ์หลากหลายอาชีพ เพื่อแก้ไขระบบการจ้างงานอิสระให้เป็นเรื่องง่าย มั่นคงและยังน่าเชื่อถืออีกต่างหากนะเว้ย ขนาดเจ๊เจ้าของอู่อ่ะยังจ้างงานมาจากแอป fastwork เลยนะเว้ย
ขอบใจมากเว้ย เดี๋ยวกูลองโหลดดู ขอบคุณมากนะครับ ยังไงรบกวนแก้ตามที่ผมบีบไปเมื่อกี้ด้วยนะ
โอเคค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมงานนะคะ
ครับสวัสดีครับ ดีนะ ที่ได้ fastwork ช่วย ไม่งั้นเนี่ยออกแบบงานให้คุณตั๊กไม่ทันแน่เลย นี่คือพิมพ์เขียวแล้วก็ใบอนุญาตก่อสร้าง ผมออกแบบเองเลยด้วย
อืม ขอบใจนายมากเลยนะ
แต่ผมมีอะไรจะให้คุณด้วย
อะไรอะ
นี่ไง
เฮ้ย นี่มันสร้อยที่ฉันอยากได้เลยดิ ขอบใจมากเลยนะ
คุณ ถ้าผมเป็นช่างซ่อมรถจนๆคนหนึ่งจริงๆเนี่ย คุณยังจะคบหรือว่าคุยกับผมอยู่ไหม
เฮ้ย มึงจำไว้นะเว้ย ถ้าวันไหนเขารู้ความจริงว่ามึงเป็นแค่ช่างซ่อมรถอ่ะเขาทิ้งมึงแน่
ครบสิ เพราะฉันชอบที่ตัวนาย ไม่ใช่เงินของนายซะหน่อย เพราะฉันรู้ไง ว่านายเนี่ยไม่มีวันที่จะเป็นช่างซ่อมรถจริงๆหรอกใช่ไหม
อ๋อ ใช่ ผมเนี่ยน่าจะเป็นช่างซ่อมรถโถนี่ถ้าคุณอยากให้ผมช่วยอะไรคุณบอกผมได้เลยนะว่าผมอะเก่งทุกด้านเลย
งั้นเอางี้ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเลี้ยงข้าวนายเป็นการตอบแทนดีกว่า
อืม
บอส ลูกค้าเขามารับรถแล้วนะ เดี๋ยวเอากุญแจเนี่ยไปให้ลูกค้าด้วย
ครับเจ๊
เอาแล้วไงไอ้บอส ต่อไปไม่มีรถหรูให้รับสาวแล้วอะดิ <laughs> กูเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าเขารู้ความจริงว่ามึงเป็นแค่ช่างอ่ะเขาจะทิ้งมึงแน่
กูก็หาโอกาสจะบอกความจริงอยู่
แล้วแบบนี้เขารับได้ปะ <laughs> สู้ๆเว้ย
เดี๋ยวคุณตั๊กรอกุญแจสักครู่นะคะ
กุญแจมาแล้วครับเจ๊
เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณตั๊กเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ จะรีบหนีไปไหนหรอ นี่ตกลงนายเป็นช่างซ่อมรถใช่ไหม
ใช่ แล้ว คุณยังจะรับผมได้ไหมที่ผมเป็นแค่ช่างซ่อมรถจนๆคนหนึ่ง
ฉันเคยบอกไปแล้วนี่ ว่าฉันชอบที่ตัวนาย ไม่เกี่ยวกับฐานะหรือว่าอะไรทั้งนั้น แล้วนายคิดว่าฉันเนี่ยจำรถตัวเองไม่ได้หรอ
นี่รถผมอ่ะ อ๋อ
แล้ว นี่นายเรียนจบออกแบบมาเหรอ
เปล่าครับผมก็จบช่างยนต์ธรรมดานี่แหละ
อ้าว แล้ว ร้านที่นายออกแบบอะนายทำได้ยังไง
อ๋อพอดีผมใช้บริการแอป fastwork ครับ แต่ขอโทษนะที่ต้องโกหกอ่ะที่ทำไปทั้งหมดก็เพราะว่าแค่อยากให้ประทับใจเฉย
งั้นต่อไปเนี่ย นายก็ห้ามโกหกฉันอีก เข้าใจไหม
ๆครับ
แล้วแอป fastwork ที่นายว่าเนี่ยมันใช้ยังไงหรอ ช่วยสอนฉันหน่อยสิ
ได้เลย ขั้นตอนแรกดาวน์โหลดแอป
ลงทะเบียนใช้งานครั้งแรกรับส่วนลด 10%กรอกโค้ด DOIFW10 คุณก็ค้นหาหมวดหมู่อาชีพที่คุณอยากจ้างงานหรือว่าจะโพสต์ในบอร์ดงานก็ได้นะ ถ้าคุณไม่เชื่อใจก็สามารถดูรีวิวได้เลยว่าเขาทำงานดีหรือไม่ดี ง่ายสะดวกปลอดภัยครบจบใน fastwork เลยนะ
แล้วนี่นาย มีเวลาว่างที่จะไปส่งฉันไหม
ว่างครับว่างสิครับ
ครั้งแรกที่พบเจอเพียงแค่เธอสบตาแทบละลาย ไม่เคยจะพบเจอคนที่ทำหัวใจฉันแทบวาย แค่รอยยิ้มที่ส่งมา ก็หวั่นไหว